นักปั้นชื่อดังฉะนางเอกซุปตาร์ใจร้าย ยันไม่เคยปลอมสัญญา ส่งข้อความขู่แวดวงบันเทิงไม่เคยหยุดพักจริงๆ เพราะล่าสุดมีประเด็นใหม่มาให้ชาวเน็ตได้ตามเผือกกันอีกแล้ว หลังจากที่เฮเลน ปวรา ศิริสาร ที่เคยมีข่าวกับนางเอกดังเรื่องสัญญาเมื่อหลายปี ออกมาโพสต์ข้อความพรั่งพรูความในใจว่า นี่แหละคือเรื่องที่ไม่ติดในใจเป็นเวลา 10 ปี สาบานนะคะ ว่าไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลย มีแต่ปกป้องด้วยภาพลักษณ์แบบนี้ ใครจะใส่ไฟยังไงก็ได้ เพราะเขาเป็นน่าสงสาร กระเทยดูชั่ว พูดไปใครจะเชื่อ พวกคุณเบี้ยวไม่จ่ายเรา นี่แหละคนเราเพื่อให้ตัวเองเป็นนางเอก มีใครสงสารฉันบ้าง ฉันโดนอะไรบ้าง ตอนนั้นโดนคนด่าว่าขี้โกง นึกถึงเรื่องนี้ที่ไรเสียใจทุกที่ เราต้องตกเป็นจำเลยสังคมว่าโกง ทำตัวเป็นอันธพาล ข่มขู่รีดเงิน จะมีใครเชื่อบ้างไหมว่าฉันไม่ได้ทำอย่างที่พวกเขาพูด สัญญาที่ว่าปลอม คืองงมาก เพราะสัญญาลูกค้าส่งตรงไปที่พวกเขา เรามีหน้าที่แค่เซ็นเป็นพยาน และส่งข้อความข่มขู่ เราก็ไม่เคยส่งไปอะไร เพราะว่าเราไม่ยุ่งก็คือไม่ติดต่ออะไรเลย ถ้าพวกคุณเจอแบบนี้จะอโหสิกรรมให้ไหม ฉันเป็นคนพามา นอกจากจะได้ไม่ได้คุณงามความดีแล้ว ยังโดนใส่ร้าย พวกเขาทำกับฉันได้ยังไง ใจร้ายกับฉันมาก สิ่งที่ดิฉันเจอคือหนักที่สุดในชีวิตวงการบันเทิง มันทำไม่ให้อยากยุ่งกับใคร ไม่อยากสนับสนุนใครอีกแล้ว เสียใจจนถึงทุกวันนี้ มันคือความผิดพลาดในชีวิต ที่ไปสนับสนุนคนที่ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะสนองคุณด้วยการทำร้ายเรา